สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Best Chiangmai Property ขอเสนอขายบ้านทรงไทยไม้สักทอง ซึ่งมีเนื้อที่ 4 ไร่กับ 75 ตารางวา มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็น 2 ชั้น ซึ่งด้านล่างเป็นใต้ถุนโล่ง ชั้นบนจะประกอบด้วย ระเบียง ดาดฟ้า ห้องนอน ห้องพระ ห้องโถงใหญ่ และก็ห้องน้ำ มูลค่าการก่อสร้างและที่ดินของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 10 กว่าล้าน แต่เจ้าของต้องการขายด่วน ราคาขายอยู่ที่ 6.5 ล้านค่ะ คุณลูกค้าสามารถมองเห็นวิวจากบ้านหลังนี้ได้ 360 องศา ไม่ว่าจะไปยืนอยู่จุดไหนของตัวบ้านหรือมุมบ้าน คุณลูกค้าจะสามารถเห็นวิวเขาและวิวธรรมชาติจากตัวบ้านได้ทุกมุมของบ้าน เพราะถูกออกแบบให้โล่งและโปร่งเย็นสบาย บ้านทรงไทยไม้สักทองหลังนี้ ถูกสร้างแบบสมัยอยุธยา ด้วยช่างที่มีฝีมือทางด้านศิลปะ เก่าแก่ สร้างด้วยความปราณีตและบรรจง ระยะเวลาในการสร้างหลังนี้อยู่ที่ 2 ปีค่ะ บ้านเรือนไทยไม้สักทองหลังนี้ ห่างจากถนนหลักลำพูนลี้เพียงแค่ 500 เมตร ถ้าเดินทางมาจากป่าซางใช้ถนนหลวงเส้นทาง 106 มาบ้านทรงไทยไม้สักทองหลังนี้ จะมีระยะทางเพียงแค่ 81 กิโลเมตร เดินทางสะดวกไปสถานที่ต่างๆได้รวดเร็ว แต่ถ้าเดินทางมาสายลำปาง เข้าทางเถิน ระยะทางเพียงแค่ 77 กิโลมาถึงบ้านหลังนี้ บ้านเรือนไทยไม้สักทองหลังนี้ตั้งอยู่ในชุมชนที่ไม่แออัด หน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ประมาณ 55 เมตร ประตูรั้วห่างจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร ระยะทางเดินเข้าไปตัวบ้าน ฝั่งซ้ายขวาจะเต็มไปด้วย ต้นไม้ เป็นประเภทไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัว และผลไม้ตามฤดูกาล ซึ่งจะมีรูปภาพของผลไม้และพืชผักสวนครัวไว้ต่อคลิปท้ายนี้ให้คุณลูกค้าได้ชมค่ะ บ้านหลังนี้จะถูกสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังค่ะ บันไดทางขึ้นจะกว้างอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ประตูทางเข้าจะถูกแกะสลักและลงลายทองไว้อย่างสวยงาม เมื่อเข้าในตัวบ้านจะเป็นห้องโถงโล่งโปร่งสูงอยู่กลางบ้าน ซึ่งบ้านจะถูกออกแบบให้เปิดทุกมุม เพื่อให้ลมโกรกและรู้สึกเย็นสบาย ซึ่งทำให้บ้านหลังนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ เพราะจะรู้สึกเย็นตลอดทั้งปีค่ะ บ้านเรือนไทยหลังนี้ถูกออกแบบได้อย่างสวยงามและปราณีต ซึ่งหาได้ยากมาก และจะเย็นตลอดเวลาร่มรื่น วิวสวย เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจ แม้แต่ทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่ข้างห้องนอนสามารถเดินทะลุผ่านไปตรงระเบียงและดาดฟ้า จากทางเชื่อมทางเดินที่จะไป ดาดฟ้าก็จะเป็นห้องครัว ห้องน้ำจะถูกสร้างไว้ส่วน ด้านนอกของตัวบ้านชั้น2โดย จะอยู่ ติดกับระเบียงและก็ อยู่ข้างล่างของดาดฟ้าตัวบ้าน ส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็น ดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ผลไม้และผักสวนครัว ที่ปลูกในบริเวณ 4 ไร่กับ 75 ตารางวาของบ้านหลังนี้ คุณลูกค้าสามารถนัดชมบ้านทรงไทยไม้สักทองหลังนี้ได้นะคะ ขอรบกวนแจ้งล่วงหน้าก่อน 1 วัน ขอขอบคุณ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ